I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ศูนย์จำหน่าย soundbar และ home theater เพชรเอ็ดผู้จำหน่ายเครื่องเสียงคุณภาพสูง แต่ราคาถูก มีให้เลือกหลายรุ่น นักดูหนังฟังเพลง เล่นเกมไม่ควรพลาด สินค้าทุกชิ้นราคาย่อมเยาพร้อมรับประกันคุณภาพ มีให้เลือกทั้งลำโพง 5.1 และ 3.1 หรือจะเป็น soundbar ทุกรุ่นเน้นให้เสียงเบสหนัก แน่นทรงพลัง กลางแหลมใสไพเราะ ซื้อผ่าน Lazada Shopee สะดวกปลอดภัย มั่นใจได้ของชัวร์เข้าไปเลือกซื้อกันได้ตามลิงก์ที่แปะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หาตัวแทนจ่ายเยอะกว่านี้คอลลิมอร์เล้าลิเวอร์พูลรั้งซาร่าอยู่ต่อให้ได้ จับต่อสัญญาให้ได้ สแตนคอลลิมอร์นะครับอดีตหัวหอกคนดังของลิเวอร์พูลระบุแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปควรจะจับโมเมดซาร่าต่อสัญญาให้ได้ โดยบอกว่าถ้าหากขายเข้าไปแล้ว หาคนเข้ามาแทนที่มันจะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าการรั้งตัวซาร่าบานเบอร์สแตนคอลลิมอร์นะครับอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกวงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษกระตุ้นให้แฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือ FHG กลุ่มเจ้าของทีมลิเวอร์พูลรั้งตัวโมเมดซาร่าเอาไว้ให้ได้ ซาร่าออกสตาร์ทฤดูกาลนี้นะฮะได้อย่างสุดยอดโดยการทำไปแล้วถึง 15 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จากการลงเล่นให้กับต้นสังกัดลิเวอร์พูล 13 นัดในทุกรายการ แต่ในขณะเดียวกันอนาคตของซาร่ายังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เพราะเจ้าตัวยังเหลือสัญญากับทีมลิเวอร์พูลจนถึงกลางปี 2023 เท่านั้น และเชื่อกันว่าการเจรจาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้น ยังไม่มีความคืบหน้ามากเท่าที่ควรสแตนคอลลิมอร์นะครับกล่าวว่าผมขอถาม FHG ผู้บริหารของลิเวอร์พูลที่อยู่ในเมืองบอสตันอย่างนี้แล้วกัน ถ้าคุณไม่จ่ายเงิน 24 ล้านปอนด์ต่อปีให้กับซาร่าแล้วนะครับ คุณจะต้องเสียเงินมากแค่ไหนกับการหาคนใหม่ที่มาแทนที่ซาร่า นี่เป็นพื้นฐานทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่ง่ายจะตายไป สมมติว่าเขาเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา 3 ปี หรือก็คือเท่ากับการลงทุนไปกับโมซาร่าเป็นเงินรวมแล้ว 75 ล้านปอนด์ แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดลิเวอร์พูลขายซาร่าด้วยค่าตัว100 ล้านปอนด์แล้วนะ คุณก็จะไปหาใครมาแทนที่โมซาร่ากันล่ะครับ เงินจำนวนนั้นจะช่วยให้คุณมีโอกาสได้เออร์ลิง สปลอสฮาแลนด์มาร่วมทีมแบบอัตโนมัติเลยหรือเปล่า คำตอบก็คืออาจจะได้แค่ส่วนหนึ่ง มันจะทำให้คุณได้เงิน 100 ล้านปอนด์จากจำนวนค่าตัวทั้งหมด 250 ล้านปอนด์ที่อาจจะต้องใช้สำหรับการไล่ล่าตัวเขา เพราะคุณก็รู้ดีว่าทีมอย่างเปเชจะเข้ามาร่วมวงไล่ล่าตัวเขา และอาจจะรวมไปถึงเชลซีด้วย โดยรวมแล้วหมายถึงถ้าหากนับรวมค่าใช้จ่ายทางด้านอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของค่าเหนื่อยและค่าเอเย่นคุณก็จะต้องเสียเงินจำนวน 300 ถึง 350 ล้านปอนด์เพื่อที่จะได้ตัวเขาเออร์ลิง สปลอสฮาแลนด์มาร่วมทีมแต่ในทางกลับกันการเก็บโมซาร่าเอาไว้กับทีมต่อไปจะเสียเงินน้อยกว่านั้น 10 เท่า เพราะงั้นคุณก็ต้องรั้งตัวซาร่าให้อยู่กับทีมต่อไปให้ได้ ยังไม่ทันได้ลงเล่นหรือเปเชอาจขอยกเลิกสัญญากับรามอสยกเลิกสัญญา เลอปาริเซียนนะครับสื่อชื่อก้องของประเทศฝรั่งเศสระบุว่าปารีสแซงต์แชร์แมงอาจจะขอยกเลิกสัญญากับเซอร์คิโอรามอสภายหลังดาวเตะทีมชาติสเปนยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บสักทีจนส่งผลให้ยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมแม้แต่นัดเดียวนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสโมสรมหาเศรษฐีของศึกลีกเอิงฝรั่งเศสอาจจะต้องหาทางทำข้อตกลงกับเซอร์คิโอรามอสปะการังชื่อดังเกี่ยวกับการยกเลิกสัญญากันนะครับตามการรายงานของเลอปาริเซียงสื่อชั้นนำของแดนน้ำหอม รามอสนะครับเพิ่งมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยสัญญา 2 ปีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาภายหลังเขาหมดสัญญากับเรอัลมาดริดซึ่งมันก็ทำให้ดาวเตะชาวสเปนก็ถือเป็นหนึ่งในการเสริมทัพที่ฮือฮาของเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์นี้รวมถึงนักเตะอย่างเลโอเนลเมสซี่ จานลุจิ ดอนนารุม่า อาชราฟ ฮาคิมีและจอร์จิโอ วานดุม อย่างไรก็ตามจนถึงณตอนนี้ดาวเตะในวัย 35 ปียังไม่ได้ลงเล่นให้กับต้นสังกัดใหม่แม้แต่นัดเดียวภายหลังมีปัญหาการบาดเจ็บเรื้อรังตรงหัวเข่าและน่องซึ่งติดตัวมาตั้งแต่อยู่กับเรอัลมาดริดกระทั่งล่าสุดเลอปาริเซียงก็บอกว่าปารีสรู้สึกเหมือนว่าพวกเขาได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสภาพร่างกายของรามอสมาแบบผิดๆเพราะถึงแม้ว่าพวกเขาจะรู้ดีว่ารามอสยังมีอาการเลี่ยงติดตัวมาอยู่ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องใช้เวลาพักรักษาตัวนานมากขนาดนี้และนั่นก็ทำให้ตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังพิจารณาเกี่ยวกับการขอยกเลิกสัญญากับรามอสแล้วนะครับ คอลิมอร์สกิดหงแดงเสริมกลางตลาดหน้าหนาวสแตนคอลิมอร์นะครับอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลแนะนำสโมสรเก่าให้ซื้อกองกลางมาเพิ่มเติมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้หลังจากที่นาบีเกต้ามีการบาดเจ็บ แข้งในวัย 26 ปีโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามในเกมที่เปิดบ้านแอนฟิลด์เสมอกับไบรตัน 2-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยอยู่ในสนามเพียงแค่ 20 นาทีทำให้ทีมมีรายชื่อแข้งเจ็บในแดนกลางเพิ่มเติมเข้าไปอีกคนหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเป็นฟาบินโญ ติโอโก อัลคันตรา เจมส์มิลเนอร์และฮาวิเอเลียตที่เจ็บไปก่อนหน้านี้แล้ว คอลิมอร์เปิดเผยว่าหงแดงจำเป็นจะต้องเสริมมิดฟิลด์อีกคนถ้าหากต้องการไล่ล่าแชมป์กับเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อไปนาบีเกตาผมกังวลนะผมพูดตามตรงคอลิมอร์กล่าวผ่านทาง M Price of the Cup ใน M Price of the Cup ฤดูกาลนี้ไม่มีใครสู้เพื่อเขามากกว่าผมแต่ผมกลับได้รับคำถามจากผู้คนเมื่อผมเห็นวิดีโอทางโลกโซเชียลมีเดีย เราคงจะต้องห่อนาบีเกต้าด้วยสำลีแล้วหรอครับเขาเหมือนกระจกเขาไม่ได้ลงเล่นในเกมที่จำเป็นเพราะอาการบาดเจ็บแล้วเขาก็ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งแดนกลางของลิเวอร์พูลณตอนนี้ต้องการเทคนิคสตาฟโค้ชทุกคนที่ทำหน้าที่หานักเตะในการมองตรงนี้และพูดว่ามีข้อโต้แย้งที่เราจำเป็นจะต้องนำใครสักคนเข้ามาในแดนกลางผมเชื่อว่าคำตอบของข้อโต้แย้งคือใช่อย่าปล่อยให้ช่องว่าง3คะแนนนี้กับเชลซีกลายเป็น6หรือ9คะแนนเพราะคุณยังไม่ได้จัดการกับปัญหาเหล่านั้นในแดนกลาง ลิเวอร์พูลเล็งคว้าเปโดร กอนคาเวสเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโปรตุเกสเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ มีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลทีมอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกณเวลานี้นะครับกำลังตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวของเปโดร กอนคาเวสสตาร์ตัวเก่งของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้และจากที่ผ่านมานั้นนะครับลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่ากำลังควานหานักเตะในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์เข้าสู่ทีมแต่จนถึงณตอนนี้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปยังไม่สามารถหาเพลย์เมเกอร์รายใหม่เข้าสู่ทีมได้เลยนับตั้งแต่ที่ทีมเสียเฟลิเป้ คูตินโญ่ออกจากทีมไปเมื่อปี 2018 เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าณตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปกำลังต้องการเพิ่มความลึกในแผงเกมรุกให้กับทีมลิเวอร์พูลและต้องการเพิ่มจุดเด่นของทีมด้วยลูก killer pass ของนักเตะในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์เพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลหวังแต่พึ่งพาการทำงานของปีกทั้งสองข้างอย่างซาดิโอ มาเน่และโมเมด ซาลาห์โดยหากในนัดใดที่ทั้งสองคนโชว์ฟอร์มไม่ออกและทำประตูให้กับทีมไม่ได้ ลิเวอร์พูลก็แทบไม่มีไม้ตายอื่นๆเลยสำหรับการทำประตูคู่แข่งเลยก็ว่าได้และยิ่งในช่วงเดือนมกราคมที่ทั้งซาลาห์และมาเน่ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติแอฟริกันคัพออฟเนชั่นทำให้มีความจำเป็นที่ทางลิเวอร์พูลจะต้องเพิ่มเกมรุกจากนักเตะในตำแหน่งแดนกลางโดยด่วนโดยล่าสุดมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากในตัวของเปโดร กอนคาเวสเพลย์เมเกอร์ในวัย 23 ปีจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนทีมในศึกพรีเมียร์ลีกาประเทศโปรตุเกสโดยนักเตะรายนี้เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดไปหมาดๆนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาและมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 80 ล้านยูโรหรือ 67.5 ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นค่าตัวที่ไม่ถูกและก็ไม่แพงจนเกินไปและลิเวอร์พูลครับมีความสามารถในการจ่ายค่าตัวระดับนี้ได้อย่างแน่นอนโดยทางด้านเรคคอร์ดนะครับสื่อชื่อดังในประเทศโปรตุเกสก็ได้รายงานมาว่าลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปที่มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวดาวเตะที่ได้ชื่อว่าน่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในลีกของโปรตุเกสโดยเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ผ่านมาก่อนคาเวสโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยิงไปถึง 23 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงสนามช่วยทีมไปทั้งสิ้น 32 เกมและพาต้นสังกัดสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ลีกได้เป็นผลสำเร็จซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2001 โดยสื่อยังรายงานต่อไปนะครับว่าทางเดียวที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวเพลย์เมเกอร์รายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ได้นั้นก็มีทางเดียวนั่นก็คือต้องยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวนถึง 67.5 ล้านปอนด์ให้กับทางต้นสังกัดสปอร์ติ้งลิสบอนเพียงสถานเดียวเท่านั้นเพราะเชื่อว่าทางสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับคงไม่มีทางที่จะเจรจาเรื่องลดราคาของนักเตะให้กับสโมสรไหนอย่างแน่นอนและเชื่อว่าช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เราอาจจะได้เห็นเปโดร กอนคาเวสย้ายมาเล่นในลีกใหญ่ของยุโรปก็เป็นได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ
My head is heavy, let me lay it down.